สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในแมปโปพีซนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำอีเวนต์นะครับในที่สุดแม่งก็ทำได้ตั้งแต่ทีนึงนะ มันอาจจะไม่ bug แหละมันอาจจะเป็นเพราะว่ากล่องมัน drop ช้านะครับมันเกิดช้ามาก โอเค อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็สามารถ ซื้อข้าม กล่องได้เลยนะ แต่ปิดเพลงแม่งก่อน เพลงคริสต์มาสนะ เอ่ออันนี้มัน stack ไม่ใช่ดิ โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาเพลงใส่เอง <laughs> อ่านี่ไอ้กล่องมันเกิดแล้ว นี่นะครับกล่องจะเป็นประมาณนี้นี่นะครับเราก็มานั่งเปิดหา มันจะได้ดาบจากในกล่องพวกนี้เลยนะครับก็ หาไป กล่องมีระดับนะครับระดับธรรมดากับระดับ legend นะ นี่หา gem ก็ได้นะครับอ่าส่วน ตรงจุดนี้นะครับคือจุดที่เอาไว้ซื้อกล่องนั่นเองนะครับ อ่า จุดตรงนี้นะครับ นี่ เราต้องจ่ายหนึ่งร้อย gem เพื่อซื้อกล่องมานะครับ ได้ผลไฟ หาผลปีศาจก็ได้นะครับ ได้เลย ได้แต่ gem กับเงินนะ ส่วนใหญ่ gem กับเงินนะ อ่าได้ผลบอม แล้วก็เงิน อ่า โอเคมาอีกสักรอบหนึ่งมา นี่คือวิธีทำนะครับ ฮะ โอ้มี cooldown ด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้ซื้อได้ต่อเนื่องมี cooldown ด้วย โอเคมันมี cooldown ด้วยไหนดูดิมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง ไอ้เจ้านี่กดไปมีอะไรไหม เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคกล่องอะ ภายในกล่องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เงียบกริบ โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ระหว่างรอ cooldown เราทำอะไรดี มัน cooldown นานแค่ไหนเนี่ย โอ้ cooldown น่าจะสักสิบนาทีมั้งเนี่ย กล่องนะมันประมาณว่าสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนะครับจะเกิดหนึ่งกล่อง หนึ่ง หนึ่งกล่องต่อหนึ่งคนเออถ้าในห้องห้องนั้นมีคนอยู่กี่คนก็ประมาณนั้นน่ะ แต่น่าจะเปลี่ยนใหม่น่าจะเป็น drop สิบกล่องเหมือน ปกตินะเพราะมันสูงสุดคือสิบกล่องอันนี้ผมอยู่ Discord นะเพื่อนไม่อยู่ ผมปิดไมค์ Discord เอาไว้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป เอ้ย อ๋อคิดว่าเปลี่ยนสีเรือใหม่ แม่งเรือคว่ำ เราไปดูที่อื่น เอ้าละไอ้ลำนี้วิ่งเก้าสิบเลยเหรอก่อนหน้านั้นแปดสิบ เพิ่มขึ้นมาเก้าสิบฮะ อืม หาเจ้าทะเล ระหว่างนี้เราก็ไปฟาร์มเจ้าทะเลนะครับ เผื่อ เผื่อฟุกแล้วแม่งก็หายากมากด้วยนะ หมอก หมอกเยอะจัดจัด อ่า เอิม ไม่มีเจ้าทะเลอะ เดี๋ยวเราไปดูหนวดขาวดีกว่า ส่วนกล่องนี้นะครับ มีสิทธิ์ได้ผล dark ด้วยนะ เพราะว่าปกติผล dark จะสุ่มค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเปิดกล่องให้พวกนี้รู้สึกว่ามีโอกาสได้สูงกว่าสุ่มอีก เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ฟังทหารเรือดีกว่า หนวดขาวน่าจะ ซีมองแท่งไปแล้ว โชเดะจริงด้วย อ่า ระหว่างว่างนะครับ ระหว่างรอ cooldown มาดูกันว่ามัน cooldown เสร็จยัง กลับไป เอาไอเชียนี่ขำส้นตีนเลยมึง มันน่าจะอ่านมังงะหรืออะไรอยู่นั่นแหละ อ่า โอเค cooldown ไม่นาน สองนาที ไม่นาน ไม่นานเลย สองนาที เออ ดี โอ้โห ค่อนข้างเกลือนะ ค่อนข้างเกลือนะ ถ้าเกิดเราได้ดาบมันก็จะขึ้นกลางจอตรงนี้เลยนะว่าเราได้ดาบนะ อ่า แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้นะ มันก็จะขึ้นว่าเราได้เงินได้เจม ส่วนถ้าเกิดเป็นผลมันจะเข้าตัวเองเลยแบบนี้นะครับ ผลไฟก็เนี่ยผล S ได้ง่ายมากเลยนะ ผลระดับ S เอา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 หมุนหมุนเอาบักบักเอาเอา เอา <laughs> โอเค อ่ะเราก็ลองไปนั่งสุ่มกันดูได้นะครับ ใครที่อยากจะ หาผลหรือใครที่อยากจะ หาดาบนะ เปอร์เซ็นต์การได้ดาบก็คือมันเพิ่มขึ้นมาเป็นจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุด หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ จาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะ ก็เหมือนว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แหละ เออ ก็ อัตราการได้นะครับ ก็คือ หนึ่งใน เจ็ดร้อยห้าสิบ กล่องก็เอาเจม หนึ่งร้อย กล่องเนี่ย เอ้ย หนึ่งร้อย เจมเนี่ยได้ สิบ กล่องนะครับ หนึ่งพัน เจมก็ได้ หนึ่งร้อย กล่องอ่ะ อ่า เจ็ดพัน ห้าร้อย เจมนะ ใครที่มีเจมเหลือๆก็ลองมานั่งสุ่มดูได้นะครับ โอกาสได้อยู่ประมาณนั้น เผลอๆไม่ได้ด้วย เผลอๆโชคดีได้ก่อนด้วยนะ อ่า ถ้าเกิดโชคดีก็ได้ก่อนนะครับ เผลอๆไม่ถึง เจ็ดพัน ด้วย อ่ะ อาจจะโชคดีหน่อย ส่วนผมก็ตามสไตล์นะ เกลือนะ เกลือล้วนๆ ไม่มีใครเกลือได้เท่ากูอีกแล้ว เออ โอเค ไหนลองดูดิ มัน cooldown เสร็จยัง cooldown ประมาณสองนาทีได้ไหม อ่า ผมว่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม นาทีโดยประมาณในการ cooldown นะ เพราะฉะนั้น ระหว่างรอ cooldown เราก็ไปนั่งฟาร์มเจ้าทะเลนะครับ หรือไม่ก็ไปโลกโลกใหม่ไปลง dungeon ฟาร์มตังเออ ใช้ผลล่องหนนะครับในการฟาร์มเดี๋ยว หากมีใครสนใจ จะให้ผมสอนลงดันก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการลงดันให้แล้วก็แนะนำผลที่เหมาะกับการลงดันนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย